เอาแล้วครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมในวันนี้ที่เราจะเล่นกันนะครับผม <laughs> ก็คือ House Flipper นั่นเองนะครับผมจริงเนี่ยโอ้เสียงดังนะ เสียงดังกันนี่จริงทุกคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นะแต่ผมจริงแล้วผมเนี่ยเป็นคนที่รักความสะอาดนะชอบทำความสะอาดบ้านนะครับผมนะครับแต่ว่า <laughs> ในชีวิตจริงเนี่ยจริงแล้ว ผมก็ทำความสะอาดทุกวันเลยนะฮะแต่ว่าบางทีผมก็รู้สึกว่ามันทำความสะอาดได้ไม่ดีพอนะครับผม <laughs> ผมก็เลยจะมาทำความสะอาดในเกมเพิ่มยังไงล่ะเอาล่ะได้เวลา นี่คืออะไร New Game อยู่กับ House Flipper House Flipper คืออะไรนะ House Flipper คือเกมทำความสะอาดบ้านนะครับผมอ่ะจริงๆเนี่ยผมเล่นอ่าตั้งแต่เด็กๆแล้วตอนอายุแบบ อายุอายุ <laughs> อายุหลักสิบนี่แหละนะฮะโหลด crack มานะครับตอนนั้นตอนนั้นนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยพอมันลดราคาใน Steam ผมก็เลยจัดมาเลยแล้วกันนะครับผมโอเค โอ้เมาส์เร็วไปนะขอ setting เมาส์ก่อนอ่ะ language ยู เอส dollar เฮ้ยมีไทยเปล่า เฮ้ยมีไทยบาทด้วยว่ะเย็ดเคมีเงินไทยด้วยเหรออะไรเงี้ยโอเคโอ้โหเก็บได้เลยเหรอว้าวถ้าในชีวิตจริงมันสูงอย่างนี้เนี่ยบ้านกูสะอาดทุกวันน่ะ อ๋อผมรู้สึกว่า <laughs> ผมจะปรับภาพสูงกว่าหน่อยมั้งเพราะว่าผม stream ไปด้วยแหละพอ stream ไปด้วยมัน lag โอ้ยตัวนี้ เอาล่ะแล็ปท็อป แล็ปท็อปเหรอจะทำให้เราสามารถหางานหาบ้านซื้อได้อ๋อ คือผมก็เคยเล่นมาบ้างแล้วแหละนะครับ อ๋ออะไรหายไปวะเนี่ยไอชิบหาย โอเคตอนนี้เรายังไม่มีตังค์ฉะนั้นเราต้องหางานนะเรามาดูอีเมลเราสิ อืม topic แฟนเก่าของฉันขโมยฮีเตอร์ออกจากบ้านของฉันอย่างนั้นนะอ่าฉันอยากจะจ้าง อยู่ฉันอยากจ้างบริษัทของคุณเพื่อที่จะทำให้บ้านของฉันมีระเบียบฉันรู้ อ่าฮะ อ๋อฉันโพสต์โฟฉันโพสต์รูปในเฟซสแปมมัน Facebook มาอ่าฮะ ไปแล้วว่าแฟนเก่าของฉันน่ะบักพังเข้ามาในบ้านฉันแล้วก็ ทำให้มัน ทำให้มันเละแล้วก็ขโมยฮีเตอร์ไปน่ะ อ่ามันอาจจะ possible มันอาจจะเป็นไปได้ที่ของบางอย่างจะหายไปนะฮะฉะนั้นเก็บกวาดบ้านให้ด้วยแล้วก็ อ่าฮะแล้วก็เอา radiator วางให้ด้วย แล้วก็ไม่ต้องโอเคเราไม่ต้องแจ้งตำรวจเดี๋ยวเขาจะจัดการเองนะครับโอเคโอเคอืม ว่าแต่ทำไมมันต้องขโมยฮีเตอร์วะที่วงทีวีมีตู้เย็นมีไม่ขโมย What the Oh my ขยะก่อนละกัน อืมเปิดหน้าต่าง อ่าฮะ ทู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  อ่า อ่า อ๋อมีในมีนี่แบบบอกด้วยเหรอเนี่ย ไอ้นี่มันถูไม่ได้หรือว่าไงวะอาจจะ โอ้ผมโคตรหงุดหงิดอะเวลาแบบตู้มันปิดได้แค่เนี้ยผมโคตรหงุดหงิดจริงจัง อ่ะเป็นเรียบร้อยฮะเห็นอะไรเป็นระเบียบแล้วก็อุ่นใจ นะ เวลาเราเห็นบ้านเราเนี่ยเป็นระเบียบ มันก็อุ่นใจนะ ทีวีเนี่ย วางไว้นี่ก่อน เออ มันก็อุ่นใจไปอีกแบบ อ่ะวางไป อ่ะ วางไป โอ้โต๊ะลกลุงลังอ่ะ เอ้า level up level up ไหนดูสิ เอ่อ perk เอานี่เลย ไม่ใช่ป่ะเอาม็อบอ่ะ <laughs> เป็นม็อบซะหน่อย ผม จัดบ้านให้กันแล้วครับจัดบ้านให้กันนะครับคุณนาย อ่า โอเค วางแม่งเลย แต่กันมันไม่ควรจะอยู่ตรงนี้นะเออ ปิดตัวก่อน ถูบ้านถูถูเข้าไป เออเห็นอะไรมันโอ้สกปรกอ่ะลงรังไม่ได้ไม่ได้มันวางนี่ เอาเอาวางพื้นก่อนแล้วกันอ่ะ เออ เออ วางวางไปเถอะไอเนี้ย วางวางไปเถอะไอเนี้ย เดี๋ยวมันเอาไปตั้งที่อื่นนะเออตั้งวันนี้เออ โยโฮ โอเคอ่ะห้องนี้ เปิดเปิดกระจกไว้อ่า เวลากูเข้าออกบ้านเวลาไปยกเขาบ้านนี่จะได้ยกได้นะจ๊ะ เออเก้าอี้เก้าอี้เนี่ยจัดให้เรียบร้อยเข้าทาง นะโอเคห้องนี้ไม่น่ามีอะไรละ โอเคเปิด โอ้โอ้ไม่ สกปรกจริงเลย มันใครมาทำอะไรไว้ในห้องน้ำเนี่ยโอ้ตายแล้ว ถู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 ให้สะอาดนะฮะ ร้อย นี่เราก็ขยับ นี้นิดหน่อย อ่า perfecto เดิร์ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอาแล้วไอ้เหี้ย ตรงไหน เออเรียบร้อย อ่ะซ่อม radiator นะฮะ เหี้ยมันเข้ายากจังวะเฮ้ย <laughs> อ๋อโอเคกด tab เพื่อเอาอันนี้ออกมาฮะแล้วก็ อืม radiator เรดิพันหนึ่งเลยเหรอ ซื้ออะไร ซื้อแล้วมาส่งเลยนะ ซื้อแล้ว มาเลยนะ เรียบร้อย everything done ส่งงาน เราทำ job ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เราจะได้ตังค์มา สองหมื่นสองพัน เลยเหรอ เฮ้ยว่าทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดบ้านอย่างนี้ได้ สองหมื่นสองพัน เลยเหรอ ไม่รวมค่า radiator radiator พันสอง เฮ้ย ทำทำงานบ้านได้แค่สองหมื่นเลยเหรอ โอ้ไม่กูเปลี่ยนงานได้ไหมตอนนี้เรามีตังค์อยู่แปดแสนนะ โอ้โหแปดแสน ไม่รู้ว่าดูดูทรงเนี่ยน่าจะเป็นประมาณว่า อ่า คือน่าจะเอาค่าเงินต่างประเทศอะคูณกับคูณกับเงินของเราเลยนะครับ มันก็เลยออกมาเป็นอย่างเงี้ยผมก็ว่านะ เฮ้ย ไม่มี radiator เฮ้ยเดี๋ยวรอยที่อะไรอะ เดี๋ยวเลย อ้าวต้องขยับเตียงก่อนปะ เออต้องขยับเตียงก่อน อ่า อ่าแล้วก็ค่อยซื้อ radiator มา ติดงี้อ่า บ้านเราเนี่ย ถือว่าผมต้องให้ความสำคัญกับบ้านเราก่อน คือระหว่างที่ผมทำงานที่ที่สเวนเซ่นเนี่ยผมเป็นเด็กล้างจานนะ แล้วถ้าสมมุติว่า station เราไม่สะอาดเนี่ย เราจะมั่นใจได้ยังไงว่า จานที่เราล้างไปมันจะสะอาด เห็นปะ เออ คือมันต้องเริ่มจากที่ของเรา โอ้ยเฮียเอ้ยเอาไปไกลดิ เออ ผมต้องเริ่มจากเราก่อนนะครับผม เราต้องสะอาดก่อนนะครับ เราถึงจะ expect ให้อย่างอื่นสะอาดได้นะฮะ วางไว้อย่างนี้เลยแล้วกัน อ๋อติดอีกเฮียเอ้ย อ่า perfecto นี้เราก็จะเข้านี้ได้อยู่นะนั่ง อู้นั่งได้ด้วยชิลได้ด้วย โอเค จัดไป ไปงานที่สองเลยดีกว่า อย่ามาพุ่มท่ำทำเพลงนะฮะ เฮ้ย เราซื้อบ้านได้ปะ บ้านหลังละล้านเหรอ สองล้าน คืออย่างต่ำก็ล้านหนึ่งใช่ปะ โอเค อ่าทำความสะอาด garage โรงรถนะครับอ่าสวัสดีครับเราต้องการที่จะ clean เราต้องการให้ความความสะอาดอ่าโรงรถของเรานะเอากล่องทั้งหมดไปทิ้งนะครับผม แล้วก็ เอายางเก่าทั้งหมดไปทิ้งนะครับผม อย่าลืมที่จะ ทำความสะอาดหน้าต่างด้วยทำ ทำความสะอาดหน้าต่างนะครับผม เอ่อผมไม่ไม่แนะนำให้จับตัว tools พวกอุปกรณ์ของผมเท่าไหร่นะ พอดี เอ้าเป็นผู้หญิงกันเนี่ย ขอโทษเอ่อพอดีว่าเอ่อผัวของฉันนะไม่ชอบเวลาที่มี คนขยับอะไรประมาณเนี้ย เออช่างแม่งไอ้เหี้ย <laughs> ช่างแม่งไอ้เหี้ย อุ้ยเก่าเหมือนกันนะฮะ โรงรถนี่เก่าเหมือนกันนะเอาล่ะโรงรถงั้นนะเปิดเลยละกัน อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า โอ้ my god กูยกกลับบ้านเลยได้ไหม เอาล่ะ โอ้โห ชีวิตดีๆ ชีวิตดีๆ ยกไปเลย ยกไปเลย ยกไปเลยค่ะ โอ้ย โอ้โห นี่ยางยางเก่า ยางเก่า เก็บเฉพาะยางเก่า แล้วก็กล่องนะครับผม โอเค remove trash นิดหน่อย เราต้องหยิบของชิ้นใหญ่ไปก่อนนะครับผม นี่คือ อ่า วิธีทำความสะอาดห้องนะครับผม ก็คือหยิบอะไรที่มันชิ้นใหญ่ไปก่อนนะฮะ ทำความสะอาดกระจก โอ้โห สุดแผ่นมองเมาส์จริง ลากเลย สองรอบ สามรอบไรสัตว์ อ๋อ โอเค เรียบร้อย อ่ะ easy นะ easy นี่เราก็มาทำความสะอาดพื้น อ๋อ แค่นี้ complete job ได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อ่ะ เรา clean เร็วขึ้นดีกว่านะ เน้นความสะอาดนะ งานในช่วงแรกเนี่ยส่วนใหญ่เป็นความสะอาดนะครับ ส่วนใหญ่ผมที่ผมเคยผ่านมานะ มันจะเป็นพวกกวาดพื้นถูพื้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่ค่อยนะ ฉะนั้นเราทำความสะอาดเร็วเนี่ยน่าจะได้เปรียบ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย จักรยานเนี่ยสัตว์เดี๋ยวกูขโมยแม่งเลย ตรงไหนอีกอะ นี่ไง ตามชั้นวางงี้แน่เลย บนโต๊ะเปล่าวะ เอ้ย นี่ไง นี่ไง พลาดไปได้อย่างไร เรียบร้อย นี่เราก็เอาจักรยานไปวางคืนเขาซะนะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จงาน ต้องวางซ้อนแบบเน่ เราไปเยี่ยมบ้านเขาหน่อยได้ไหม เอ้ย บ้านสะอาดดีเนี่ย ทำไมเชื่อมเหี้ยอะไรบ้านเขาเนี่ย เอาละตังค์หมื่นสามเลย โอ้ my god ทำแค่นี้ก็ได้หมื่นสามนะ บอกเลยว่าบ้านไหนอยากจ้างนะครับผม คอนแทคนะฮะ จะทำให้ อ่ะ topic radiator เอาฉันจะจ่ายให้คุณ ถ้าฉันพอใจ หรือไม่งั้นนายก็ไม่ได้อะไรเลยนะ หน้าหนาวกำลังมา แล้วหน้าหนาวเนี่ย อยู่ไม่ได้นะ ถ้ามันไม่มี ฮีเตอร์บ้านฉันมาติดให้หน่อยดิ วันมันดุจังวะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ทำความสะอาดให้เลยเปล่า หมายถึงว่ายกเขา เออหมายถึงว่า my god ห้องไหนเอ่ย ห้องนี้ ห้องนี้ห้องแรกเลยไม่มีนะฮะ ติด radiator เป็นอะไรที่เพลินดีเหมือนกันนะ จริงแล้ว อืม ร้อย ฮะ ผมติด sink ให้ด้วยได้ไหม หรือว่าอะไร นี่คือติด sink ใช่ไหม เขาบอกแค่ radiator นี่วะ คือ คือกูว่าคือซื้อมาติดให้อะ แล้ว แล้วมันไม่ แล้วมันไม่จ่ายตังค์ให้กูอะ ทำไงอะ เจ๊งดิเฮีย เจ๊งยับดิอย่างเงี้ย radiator พันเดียวอะ ติดสองตัวตอนนี้ ดูที่ว่างานนี้เขาจะจ่ายให้เราเท่าไหร่ เพราะรู้สึกว่างานที่ผ่านมาเนี่ยมันจ่ายหนัก ไม่มีติด radiator แล้ว มันครบแล้ว แต่ว่า ดูทรงน่าจะต้องติดไอ้นี้แล้วแหละ นายต้องติด sink กับอันนี้ด้วย ว้าว ว้าวแพงชิบหายเลย ซิงพันห้าไปแล้วกันนะ เลย มันต้องเลือกให้เข้ากับห้องน้ำซะหน่อย นี่ modern นะ you know modern assemble อ่ะ นี่โอ้โหนี่คือแบบว่า สายช่างเลยนะ ว้าวทีละจุดเลยเหรอ โอ้ยน้ำล้นน้ำล้นโทษโทษโทษน้ำไหลน้ำไหลน้ำไหลไฟดับ ว้าวมันละเอียดจริงๆเลยเว้ย ว้าว เปรี้ยว อ่ะซื้อ tower โอ้โหอันนี้คือที่อุ่นฮีเตอร์ผ้าห่มฮีเตอร์ผ้าเช็ดตัวนะอุ้ยเอ๊ะคือประเทศไทยประเทศไทยมันร้อนก็คงจะไม่มีอะไรพวกนี้นะฮะแต่ว่าต่างประเทศนี้น่าจะต้องใช้อยู่อะถ้าแบบผ้าเช็ดตัวมันเย็นๆอย่างเงี้ยก็คืออาจจะหนาวตายได้เลยนะ winter เขานี่คือหนาวจริงอะไม่ใช่หนาวบ้านเราหนาวบ้านเราเยอะนะฮะ ถามว่าเคยไปต่างประเทศไหม หนาไม่เคยไป Yeah all task complete หรืออะไรเอาเอา skill ก่อน อ่าเรา negotiation อ๋อ เอ้าอืม ได้ตังค์ทำไมไม่เอาล่ะ อ๋อแต่เอาเป็นเป็นขั้นเป็นขั้นไปงั้นเหรอ อันนี้ Handy Manny perk เกี่ยวกับทำ plaster ปูกระเบื้องใช่ไหมอ่าฮะ อ่างั้นอ่าโอเคอันนี้โอ้ทำไมเราไม่ทำไมเราไม่โอเคไม่เป็นไร complete the job สองหมื่นห้าเลยเหรอโอ้ไม่ ซื้อไปเนี่ยไม่ได้ประมาณหมื่นหนึ่งอะได้ตังค์ประมาณหมื่นห้านี่คือค่าจ้างอะโอ้ทำไมมันกระเป๋าตังค์หนักกันจังวะพวกเนี้ย เก้าแสนแล้วนะครับเหลืออีกแสนเดียวนะครับที่เราจะต้องไปจัดนะฮะ โอ้ยเมลเข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยวเว้ยมาจากอามาดาจอห์นสันนะครับผม บองจัวสวัสดีเออฉันต้องการให้ บ้านของฉันน่ะดูศิลปะขึ้นกว่านี้หน่อยน่ะเออฉะนั้นเออ paint paint wall ให้ฉันได้ไหมล่ะ Room Amaranth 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 สีม่วงใช่ไหม The remaining wall should look stunning in gray อ่าส่วนกำแพงที่เหลือนะฉันอยากได้ เอ่อเอ่อ living room Amaranth ส่วนอันอื่นเป็น gray อ๋อ อ่าโอเคโอเคแล้วก็ไปซ่อมบั๊กนะครับ โอเค let's go อย่างอื่นเลยก็อย่างอื่นเลยนะครับเราต้องไปนี่แหละ living room ตรงเนี้ยเราต้อง paint amaranth เลยอะ หมดเนี่ยนะอู้ตายหานะเฮีย ซื้อไซส์ใหญ่ไซส์เล็กเท่าไหร่ห้าร้อยไซส์ใหญ่พันหนึ่งโอเคอ่าเราใช้สองกระปุกก็พอมั้ง ไม่รู้ว่าลองดู อืม โอ้ปาดไป ปาดซ้ำได้ด้วยนะ ว้าว เมื่อไหร่กูจะ level up ถูกว่ารู้สึกว่า part นี้เป็น part ที่น่าเบื่อที่สุดแล้วฉันเจอ part ที่น่าเบื่อที่สุดแล้วเฮ้ยแล้วซ่อมซ่อมปลั๊กไฟก่อนวะปลั๊กไฟที่เสียเขาบอกเออตรงไหนวะเนี่ยเออสีแดงมุมเนี่ยเดี๋ยวเราต้องขยับไปอ๋ออ๋ออ๋อโอ้ my god นี่ไงแหมโอ้ยสภาพนี่คือไม่ไม่ไหวแล้วเว้ยนะสภาพนี่คือไม่ไหวเลยอะครับนี่ด้านใหม่มาแล้วอืมว้าวถูกหรือเปล่าวะเนี่ยไม่รู้ละตายช่างหัวแม่งเนี่ย bye bye อามาลาจอห์นสันอะไรสักอย่างจอห์นสันจอห์นสัน bye bye อืมเรียบร้อยอ่ะเอากลับเอากลับเข้าไปที่เดิมเข้าไป get in there get in there motherfuck โอเคอ่าเรามา paint ห้องต่อโอ้น่าเบื่อใช่ไหมเย้ new skill up แล้วโว้ย painting อ่าอันนี้เลย you เว้นมึงจะใช้เออจะถ้า wall paint แล้วไม่จำเป็นต้อง paint อีกเย้ได้อัปเกรดแล้วโว้ยนี่เลย paint สอง wall at the same time เอ้โอ้ยบอกเลยว่าแจ่มแมวมากนี่ก็ลากปื๊ดลากปื๊ดยาวๆครับผมเฮ้ยไอถังแรกนี่ไม่หมดอีกเหรอว้าวโอเคอ่านี่จริงๆ complete the job ได้เลยนะครับเพราะว่าผม get ถึงแล้วแต่ว่าเราจะไปต่อได้ดีหมดอุ้ยยังไม่หมดอีกเหรอเฮ้ยบ้าน่ะเฮ้ยเอาหมดละอืมเรียบร้อยมีอะไรอีกนะเดี๋ยวขอดูก่อน task อ๋อมี paint เพิ่มจริงแล้วอ่ะอ่าฮะแต่ว่าเราขายนี่ทิ้งฮะทิ้งอ๋อ and gray ใช่ไหมโอเค repair bedroom bedroom อ๋อนี่นี่อ่าจริงเราแถมให้เหมือนเราเราต้องมาซ่อมตรงนี้นี่หว่าไม่เป็นไรครับแถมแถมแถมนะฮะเราใจดีอยู่แล้วชอบนะครับนั่นนะ easy everything done let's go เขาบอกให้ paint grey มาแลนกูล่อมาแลนทั้งนั้นเลย เฮ้ย กูได้ตังค์มาเท่าไหร่ลืมดูเมื่อกี้ดูไม่ทันไม่ได้ดู stream ได้มาสามหมื่นเหรอ ว้าว my god เยอะจริงๆอ๋อมีเมลเข้ามาแล้ว baby on the way additional wall wall to knock down ไปพังกำแพงกันดีกว่า อือฮึ เออเร็วๆนี้เนี่ย ห้องใหญ่ๆเนี่ย become popular มากเลยนะ มัน popular มากเลย เออเออเออ อ๋อ มันทำให้ เอ่อเพื่อนบ้านของเราเนี่ย พังกำแพงมา เพื่อทำให้ห้องมันใหญ่ขึ้นเนี่ยแหละอ่ะฮะ ก็อยากจะทำเหมือนกันนะครับ ก็อยากให้พัง อ่ะฮะ ก็คือทุบกำแพง paint กำแพง โอ้ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก ชิวๆนะครับ เราทำได้หมดอยู่แล้ว เราเก่งไง เราเป็นคน renovate บ้าน เอ่อ คนทำความสะอาดดิ เรายังไม่ได้ renovate ตอนนี้ ไหน อันนี้สินะ living room กับ กับ เอ่อ large kitchen แล้วก็ อ๋อ โอเค โอเค ทุบแม่งเลยละกัน อืม โห ทีเดียวร่วง ทีเดียวร่วงกันหมดเลย ทีเดียวร่วง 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 พังพวกเล็กๆน้อยๆอย่างนี้เลยเหรอ ว้าว ละเอียดดีแฮะ โอ้ คือทุบเรื่อยๆนะ เบาตีเบา เหมือนเหมือนพังกำแพงในชีวิตจริงอ่ะ อันนี้แบบนี้เลยนะครับ เวลาเขาพังกำแพงในชีวิตจริงอ่ะ เคยเห็นอยู่เพราะว่า รอบๆบ้านผมนี่ก็มีการพังกำแพงกันอยู่เกิดขึ้น นะครับ นี่แหละเขาก็ค่อยๆทุบเงี้ยนะฮะ ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้พังทั้งบ้านนะ ถ้าพังแค่กำแพงเขาก็แบบนี้แหละ Skill point upgrade อืม นี่เอาค้อน นี่ดีกว่าค้อนดีๆ เอามาทำไมไม่รู้แต่เอาอะจะเอาอะ กำแพงนี้ด้วยเหรอมึงเฟี้ยวเหรอมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอวะฮะคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอวะฮะคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอวะฮะมาดิสัตว์อืมอืมทะเลาะกับกำแพงนะทุกวันนี้เออ เออกระโดดขึ้นโต๊ะด้วยนี่นี่ เจ้าของบ้านต้องภูมิใจมีกูเป็นคนทุบกำแพงเฮ้ยมีตีชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โคตรละเอียด ตอนผมตีตอนผมเล่นตอนนู้นนานมาแล้วมันยังไม่ไม่ละเอียดขนาดนี้เลย หรือเปล่าวะหรือกูคิดเองเพราะตอนนั้นผมก็นานละมานานแล้วที่ผมเล่น ไม่ดีนะครับอย่าไปเล่นเกมแคกนะครับผมไม่สนับสนุนนะฮะ ตอนนั้นเป็นเด็กกระโปงนะครับตอนนี้ มีกำลังทรัพย์แล้วก็ซื้อมาสนับสนุนคนทำ นิดเดียวเท่านั้นนะครับผม นิดเดียว Water Demolition Demo Water Demolish อ่ะหมดแล้วเปล่าวะ น่าจะหมดแล้วนะ อีกนิดนึง เออแล้วประตูนี่เอาออกไงเนี่ย ขายเลยได้เปล่า ไปเลยเฮ้อ เยี่ยมโอ้โหทีนี้ห้องกว้างเลยเว้ย อืมสวยสวยสวย ได้แล้วก็ทำอะไรต่อ ดูก่อน modify room layout เสร็จแล้ว อ๋อแล้วเขาจะ paint paint bedroom bedroom ไหนจัดให้ผมจัดให้ไม่ต้องกลัว จริงๆวางไว้ใกล้โซฟานี่ไม่ดีเนี่ย bedroom bedroom นี่ไง paint with sleepy blue ฮะโอ้ sleepy blue คือ paint ไง paint แล้ว paint แล้วมันจะ มันจะง่วงนอนปะหรือว่าไง อ่ะเราเซียนอยู่แล้ว ไม่เติมหรอก easy easy everything done นะขายดิขายแดกดิ เออ จ่ายให้ แสนหนึ่งเลยเหรอ โอ้แต่แต่งานพังกำแพงไม่ใช่งานง่ายนะ <laughs> ไม่ใช่งานง่ายนะจริงๆนะเฮ้ยได้บ้านแล้วดิอย่างงี้ได้บ้าน renovate ป่ะคือต้องบอกว่าเกมเนี้ยครับผมก็คือหลักๆเลยเนี่ยเราเราไปทำรับจ็อบบ้านคนอื่นให้เรามีตังค์ใช่ไหมพอเรามีตังค์แล้วอ่ะเราก็ไปซื้อบ้านแบบเนี้ยบ้านเล็กๆหนึ่งหลัง มาแล้วก็ renovate ให้มันสวยขึ้นแล้วก็เอาไปขายในราคาที่สูงขึ้นนะครับผมไม่มีบ้านหลากหลายสไตล์นะครับยิ่งเรา level up เยอะขึ้นหรือว่าอะไรเงี้ยก็มีเนี่ยถึงสิบสามล้าน House on the Moon บ้านบน ดวงจันทร์มึงจะไปทำไมไม่รู้เหมือนกันนะฮะ จริงผมอยากโอ้ renovate บ้านอะไรดีป่าวะ อีกสักงานแล้วกันอีกสักงานแล้วกันนะฮะ อันนี้ทำกำแพงว่ะเอ้ยผมยังไม่เคยทำกำแพงเลยนะลองดูลองดูผมยังไม่เคยทำกำแพงเลยนะครับเคยแต่เคยแต่ทุบกำแพงนะครับแล้วก็ทำพวกกระบงกระเบื้องอะไรเงี้ย เออแปลกดีเว้ย เกิดอะไรให้พังกับ อ๋อพังกำแพงตรงนี้นะครับแล้วก็ก่อกำแพงเพิ่ม นี่โอเค เอพังกำแพงก่อนแล้วกันนะฮะ เพราะเราเซียน อ่านผิดอ่านอ๋อเยี่ยม จ้า โอเคตอนนี้เรา ตีเสร็จแล้วอ่า ตีต่อยเสร็จแล้วแล้วก็ build wall นะครับ อ๋อแล้วคอม modify เองยังไงก็ได้เลยเหรอแต่ว่า build wall เนี่ย อ๋อกันอย่างเงี้ย เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ สะดวกชิบหาย เอ้ยไม่ใช่นี่หว่า โอ้เสียสามร้อยฟรีเลยเหรออ่าไป นี่คือก็ต้องทุบเหรอ เส้นนี่คืออะไรคือให้สร้างตรงนี้เหรอ ได้แล้ว อ๋อเขาอยากให้มีประตูเชื่อมหากันด้วยเปล่าวะ เออ ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ะ ดูดิ ได้ดิ มีประตูดิ ชิวดิ มันต้องใช้กี่ช่องวะเนี่ย อ่า store door เฮ้ย door door mat double door refit what ประตูอยู่ไหนอะ Garden ดี แอล ซี ไม่เกี่ยว ประตู what the fuck เขาบอกว่าอยากให้มันไปหามาหากันได้ปะหรือเปล่าหรือกูคิดไปเอง มันมันติดตั้งประตูได้ด้วยอ่ะหมายถึงเกมเนี้ย front door นี่ไงสัส หมื่นหนึ่งเหรอ why not why not มันเบี้ยวเปล่าวะเนี่ย เอาล่ะ <laughs> the the best the best I can do <laughs> the best I can do ผมว่าเราได้เงินมาเยอะกว่าที่เราเสียไปแน่นอน เชื่อผม นะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงทุกคน ถ้ากูทุบวันนี้ไปทำไมวะ ไม่เข้าใจจริงๆเลย หรือว่ามันไม่ต้องมีประตูวะคิดไปเองเนี่ย เออ ปะไว้ไม่เข้าใจอ่ะ แล้วให้กู destroy เพิ่มอีกสี่วอลเหรอ ปะไว้ ปะไว้ ทำไมอ่ะ เออคือคือแสดงว่ากูคิดถูกแล้ว อ่า แล้วก็ build upper wall สี่อัน อ่า upper wall นี้ โอเค อ่า เฮ้ยร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์งั้นเหรอ เอ้ย build three wall advance ดิวะกลัวแหละ negotiation อ่า อันนี้ดีกว่านะเราสามารถที่จะต่อรองราคาได้เยอะขึ้น อ๋อ ตรงนี้ออกหรอ ไม่รู้แหละไอ้เหี้ย บ้านมึงอะไม่รู้แหละไอ้เหี้ย ไม่เข้าใจจริงๆเลย กูน่าจะอ่าน แต่กูว่ากูอ่านเคลียร์แล้วนะ เอาห้องน้ำ <laughs> เอาห้องน้ำ เฮ้ยแป๊บก่อนเลย แล้วให้กูทุบกำแพงตรงไหน ไม่เข้าใจ เฮ้ย กูไปซ่อม กูไปซ่อม electrical outlet ก่อนเลยไอ้สัตว์ไม่ไหวละ สติก่อนเลยเฮียไม่ไหววะอะไรวะเนี่ย มันเรื่องอะไรวะเนี่ย กูทุบกำแพงแล้วให้กูสร้างเพิ่ม แล้วก็ ฮะ ไม่เข้าใจจริงๆเลย คนสมัยนี้ มันทำอะไรให้มันยุ่งยาก ง่ายๆไม่ชอบชอบยากๆนะ ไม่เข้าใจ <laughs> ฉันก็ไม่เข้าใจ ฆ่ากูที่ เอามีดมาแทงกูเลย multi function room อันนี้คือ นี่คือ multi function room ใช่ไหม อ่าฮะ กูเพิ่งพังกำแพงมึงไป โอ้ my god กูต้องทุบให้เสร็จ Build destroy หก wall build เก้า wall ที่ไหนไม่ไม่เข้าใจฝรั่งฝรั่งไม่เข้าใจนี่ อ่ะบิวคืนก่อน เครียดว่ะ <laughs> กูเครียดว่ะแล้วกูส่งงานไม่ได้นะว่างานยังไม่เสร็จอ่ะ Sell baby cot อ่ะฮะ Five object bed grill bed grill ซื้อมา ไม่ไม่กูอ๋อ โทษ อ่าแต่งสีให้หน่อยก็ได้ ให้มัน modern หน่อย โอ้ยลายโคตรโคตรเก่า เออตรงนี้เด้ กู complete the job ไปเลยได้ไหม คิด modify modify ส้นตีนอะไรเยอะแยะวะ modify ส้นตีนอะไรเยอะแยะไม่เข้าใจ เอานี่มานี่ผม อ่า keep in mind นะว่าอืม ว่าลูกค้าเนี่ยสำคัญนะครับต้องมาก่อนนั้น อ่าเราจะไม่โวยวายกับงานนะครับต้องใจเย็นๆนะใจเย็นนะ ลูกค้าเนี่ยเขาเขาเขาแค่ไม่เข้าใจนะเราเขาแค่เขาแค่ไม่เข้าใจเราเท่านั้นนะครับผมเป็นการเป็นงานบริการเนี่ยมันมันยากนะครับ แต่ว่าอ่ามันก็ทำได้นะครับจริงๆแล้วนะครับ make bed ให้ไหมเออเรียบร้อยกู complete เลยแล้วกันเก้าหมื่นเอามาเก้าหมื่นนี่คืองบปรับปรุงบ้านนะครับ เก้าหมื่นบาทในงบปรับปรุงบ้านซื้อบ้านเลยกูซื้อบ้านเลยก่อนที่ โอเคก่อนที่ราคาจะขึ้น ซื้อเลย buy house.